วันนี้ก็มา จะทำแกงเลียงกินซดน้ำร้อนๆใส่เห็ดใส่กุ้งหน่อยนึงมีกุ้งอยู่ 4-5 ตัวเอง เห็ดฟางกับเห็ดหูหนู วันนี้ มารับชมกันนะคะแกงเลียงค่ะ อาหารพื้นบ้าน ค่ะสวัสดีค่ะ ย่าก็วันนี้จะทำแกงเลียงนะ ละลายน้ำไปแล้วตำหอมตำกะปิ ตำปลาทู ย่าก็จะใส่เห็ดแล้ว มีเห็ดฟางกับเห็ดหูหนู ใส่ไปก่อนเดี๋ยวเห็ดไม่สุก อยากกินแกงผักมั่งแกงเลียงมันได้มีผักเยอะ ย่าก็จะใส่พริกหน่อย ใส่พริกให้พอเผ็ดๆหน่อย ออกรสเผ็ดๆหน่อย พริกขี้หนู แมวก็มารอจะกินอาหาร อ่ะนี่ อาหารให้แมวก่อน เนี่ยมีฟักทองกับบวบ แล้วก็ย่าก็มีสายบัวอยู่หน่อยจะปนกันหมดเลยอ่ะ ทั้งสายบัวทั้งบวบนี่แหละ มีกุ้งก้นตู้เย็นอีกหน่อยนึง มีกุ้งอยู่ 2-3 ตัวจะใส่กุ้งหน่อย เดี๋ยวนะ ใส่เครื่องปรุงก่อน ใส่เห็ดไปแล้วก็ใส่เครื่องปรุง ใส่ซุปข้าวนอสักก้อน ชูรสหน่อย น้ำตาลกรวดใส่ไปหน่อย หอมกะปิมากเลย อันนี้ผัก เดี๋ยวเอา คงใส่ไม่หมดมั้ง ต้องใช้มือละ ไม่ได้ใส่ถุงมือเลย มีบวบกับฟักทอง แล้วก็มีสายบัวอยู่หน่อยนึง แกงเลียงเนี่ยเรากินเปล่าๆได้ไง ฟักทองเดี๋ยวไว้ใส่ทีหลังบ้าง ฟักทองมันต้อง2 ชิ้นนะยาซื้อ เยอะ ใส่บวบบวบมันน้อยใส่บวบเยอะหน่อย เดี๋ยวมันเหี่ยวแล้วก็ไม่เหลืออะไรแล้ว อันนี้ใส่บัว มีใส่บัวก็ใส่สายบัวด้วย เต็มหม้ออึดทึดเลย <laughs> แกงทีก็เต็มหม้อเลยอ่ะ ไอ้แกงเลียงเนี่ยเรากินเปล่าๆได้ไง หอมมาก เดี๋ยวรอเดือด ปิดฝาไว้หน่อยรอเดือด เดี๋ยวค่อยใส่กุ้งกุ้งอยู่ 4-5 ตัว เดือดแล้ว สุก ทีนี้มีกุ้งอยู่หน่อยก็โรยกุ้งไปเลย ใส่ใบมังลัก ใส่ใบมังลักหน่อยเก็บมาจากหน้าบ้านได้หน่อย เพิ่งปลูกใบมังลัก ค่ะ แกงเลียงก็เรียบร้อยเสร็จแล้วอร่อยมากเลย มีกุ้งอยู่ 4-5 ตัว โรยหน้าไป วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะคะ แกงเลียง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ